จ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้มีการจับกุมนะครับเรื่องของ 2 เครือข่ายยาบ้ารายใหญ่นะฮะซึ่งครั้งนี้ก็เป็นการยึดเอายาบ้าได้ทั้งหมดกว่า 12 ล้านเม็ดซึ่งเป็นการขยายผลนะครับจากกระบวนการการค้ายาเสพติดรายเก่านั่นเองครับ พาคุณผู้ชมไปที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับโอ้โหครั้งนี้คือยิ่งใหญ่จริงๆคุณผู้ชม 12 ล้านเม็ดนี่ถือว่าเยอะมากนะ
ครับ
ซึ่งครั้งนี้นะครับเป็นการแถลงข่าวการจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ 2 เครือข่ายด้วยกันโดยเครือข่ายแรกเนี่ยตำรวจปส.1 นะครับก็มีการขยายผลจับกุมขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาก่อนทำให้ทราบว่ามีกระบวนการค้ายาเสพติดของกลุ่มนายธีรยุทธ์นี่แหละที่ถูกดำเนินคดีโดยครั้งนี้นะครับเป็นการลำเลียงยาเสพติดจำนวนมากอีกครั้งหนึ่งนะฮะอย่างที่บอกกันคือมันสืบเนื่องปกติแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจของเราเนี่ยจะใช้วิธีการก็คือว่าจับรายย่อยแล้วก็มาหารายใหญ่หรือวิธีการคือจับรายใหญ่แล้วไปหารายย่อยก็ได้เหมือนกันแต่มันจะเป็นการวิธีการคือจับขบวนการการค้ายาเสพติดที่มีการต่อเนื่องกันครั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเองนะฮะก็เฝ้าติดตามพฤติกรรมแล้วก็รถยนต์ต้องสงสัยที่ผ่านมาในเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปชายแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทางด้านของจังหวัดนครพนมก็เลยวางแผนนี่แหละคุณผู้ชมครับเหมือนในหนังเลยจับกุมนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยค้นพบยาบ้าเนี่ยซุกซ่อนอยู่บริเวณเบาะหลังและท้ายกระโปรงรถจำนวน 4,884,000 เม็ดนะครับอันนี้คือกรณีแรกโดยมีนายธีรยุทธ์นะครับเป็นผู้ขับขี่แล้วก็นางสาวบุญเรืองทำหน้าที่สำรวจเส้นทางโดยที่ผู้ต้องหานะครับรับสารภาพว่ารับยาเสพติดเนี่ยมาจากจังหวัดพื้นที่ของนครพนมเพื่อที่จะส่งต่อให้กับลูกค้าในพื้นที่จังหวัดสระบุรีอีกหนึ่งนะฮะชุดขบวนการในการขยายผลนะครับไปที่จังหวัดพิจิตรอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้โดยเครือข่ายที่2นะครับก็ขยายผลจากกลุ่มเครือข่ายยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมนะฮะก็ทราบว่ามีการขนยาเสพติดล็อตใหญ่เพื่อส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่ของปริมณฑลและก็พื้นที่ใกล้เคียงกรุงเทพมหานครนี่แหละ เจ้าหน้าที่จึงมีการวางแผนนะครับเข้าจับกุมโดยเฝ้าติดตามพื้นที่เส้นทางถนนหมายเลข 111 นะครับอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรบริเวณบึงบัวนี่เห็นไหมฮะมาทั้งเรือทั้งแบบว่าเรือยางคือเฝ้าระวังกันจริงๆมาในแบบทั้งทางน้ำทางบกคุณผู้ชมเพื่อที่จะจับเครือข่ายยาเสพติดรายใหญ่รายนี้คุณผู้ชมซึ่งแน่นอนนะครับว่าบริเวณที่อยู่เนี่ยคือบริเวณบึงบัวนะครับซึ่งอยู่ภายในบึงสีไฟอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรโดยผู้ขับขี่นะครับก็คือนายณัชนนท์อายุ 25 ปีพอเห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยจอดรถนะฮะหลบหนีลงไปซ่อนตัวอยู่ในบึงบัวดังกล่าวหลายชั่วโมงเลยโอ้โหไม่แน่ใจเป็นมนุษย์กบหรือเปล่าคือดำน้ำหนีไปนะฮะภายในบึงดังกล่าวคุณผู้ชมกระทั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จับกุมตัวได้ครับไปทั้งเรือยางแล้วก็เรือหางยาวไปแบบเรือแบบสปีดโบ๊ทเลยคุณผู้ชมเจอยาบ้าคุ้มจริงๆนะฮะเพราะว่าในการจับของเครือข่ายนี้ พบยาบ้าถึง 6,750,000 เม็ดนะครับอยู่ในรถกระบะซึ่งเป็นลักษณะตู้ทึบนะครับโดยก่อนหน้านี้ก็ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนะครับจากการที่เรียกได้ว่าขยายผลจากเครือข่ายแรกนั่นเองถ้ายังจำกันได้ประมาณ4ตุลาคมเนี่ยภาพที่เห็นอยู่นะฮะทั้งนี้ทั้ง2เครือข่ายนะครับเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาร่วมกันกับพวกที่หลบหนีจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่1โดยมีไว้เพื่อจำหน่ายอันเป็นการกระทำเพื่อการค้าก่อให้เกิดการแพร่กระจายในหมู่ประชาชนนะครับครั้งนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานนะฮะของตำรวจปราบปรามยาเสพติดครั้งใหญ่เลยเพราะว่ายึดยาบ้าได้ถึง12ล้านเม็ดรวมแล้วถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวครับ
ครับเห็นว่าคนที่หนีอยู่ในบึงซึ่งเป็นบึงสีไฟที่พิจิตรเนี่ย
กับ
หลบอยู่แบบข้ามวันข้ามคืนนานหลายชั่วโมงพอสมควร
ใช่ ผมนึกว่าเป็นมนุษย์กบอ่ะคุณ
ฮะ แล้วก็ตามร่างกายก็คือมีรอยขีดข่วนมีรอยแผลที่เกิดขึ้นเพราะว่าก็ต้องหนีแบบหัวซุกหัวซุนนะคุณฟารุก
ตัวเปื่อยด้วยไหมฮะใช่ไหม
ใช่
นี่ก็คือตามหากันนะครับไม่แน่ใจว่าดำผลุบดำว่ายดำโผล่กันอีท่าไหนนะฮะถึงได้แบบหนีกันได้แบบข้ามวันขนาดนี้แต่ท้ายที่สุดแล้วครับคุณผู้ชมก็ขยายผลจับกุมมาได้นั่นเองครับ
ครับก็เป็นไปตามที่
อีดอก
ชุดปฏิบัติการได้ให้ข้อมูลกับ พี่น้องสื่อมวลชน ในการเข้าจับกลุ่มทั้งสอง รายนะครับ เรื่องปัญหายาเสพติดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เรื้อรังมานาน มันเป็นเรื่อง demand supply นะครับดังนั้นเนี่ย จริงๆแล้วในการปฏิบัติการเรื่องยาเสพติดเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกภาคส่วน เราต้องร่วมมือกันอยู่แล้ว กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดเนี่ย แล้วก็ตำรวจในพื้นที่กรมน.และปปส.เนี่ย ก็ทำอย่างสุดความสามารถในเรื่องของการ เก็บข้อมูลนะครับ สกัดกั้น นะครับแล้วก็ทำลายโครงสร้างของกลุ่มผู้ค้า หลายกลุ่มมาแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีบางกลุ่มที่เราอยู่ระหว่างการสืบสวน ก็จะปรากฏตามผลงานที่เกิดขึ้นวันนี้นี่แหละครับนะครับว่า พอเราได้ข้อมูลมาเนี่ยฝ่ายปฏิบัติการของ กองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดเนี่ย ก็จะมีการวางแผนร่วมกับกรมน.ปปส.ที่จะเฝ้าติดตามแล้วก็ ดูว่า ในจุดที่เราสามารถจะปฏิบัติการเข้าจับกลุ่มเลยเนี่ย ตรงไหนอย่างไรอย่างในเคสแรกนี่จับที่ปั๊มน้ำมัน อย่างเคสที่สองนี่ทิ้งรถเลย แล้วหนี ลงไปในทุ่งหญ้าซึ่งใช้เวลาการเฝ้าและติดตามถึงข้ามวันข้ามคืนถึงจะได้ตัว เราก็ไม่ใช่ว่า คนร้ายหนีแล้วเราปล่อยทิ้ง เพราะตัวคนร้ายกับข้อมูลที่เราจะได้เนี่ยจะเป็น สะพานให้เราไปสู่การขยายผลต่อไปนะครับเรื่องนี้ทางกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดเรามีชุดปฏิบัติการอยู่แล้ว และมีการฝึกฝน โดยตลอดนะครับในเรื่องของการใช้ ยุทธวิธีปฏิบัติที่เขาจับกลุ่มรวมทั้งการเสริมสร้างเขี้ยวเล็บในอุปกรณ์เครื่องมือ ต่างๆซึ่งสำนักงานชาติเองก็มีการตั้งงบประมาณ ให้กับ ผู้ปฏิบัติงานด้านนี้ ทุกปีอยู่แล้วนะครับเพื่อเอาไปปฏิบัติหน้าที่ให้เกิดความสำเร็จครับเป็นเรื่องของข้อมูลที่เราจะต้องสืบสวนต่อไปอยู่แล้ว นะครับว่ามาจากไหนอย่างไรนะครับก็ขอเป็นเรื่องของการสืบสวนไว้ก่อนดีกว่านะครับแล้วถ้าเกิดว่าผลความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างไรเราก็จะมานำเรียนให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบ ไม่ต้องห่วงครับเรียนให้ทราบอยู่แล้วเรื่องนี้เราติดตามตลอดนะครับเราติดตามตลอด ถ้า เรานิ่งเฉยเนี่ยก็จะไม่เกิดผลงานวันนี้ จริงๆแล้วผมต้องชื่นชมเจ้าที่ตำรวจ ที่ได้ร่วมกับทางกรมน.และปปส.ไม่ทิ้งเลยแม้แต่เคสเดียวนะครับยิ่งท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีนโยบายให้ความสำคัญกับเรื่องยาเสพติดเนี่ย ข้อมูลที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยจำเป็นต้องใช้เวลาครับ ในการที่จะต้องสืบสวนแล้วก็ขยายผล ให้ปรากฏข้อมูลที่ชัดเจนก่อนในทางสืบสวนเพราะถ้าเราได้ผู้กระทำผิดมา ถึงแม้ว่าจะพร้อมของกลางเนี่ยการเข้าสู่กระบวนการสอบสวนแล้วก็การขยายผลในเส้นทางการเงินเนี่ยซึ่งนำไปสู่กฎหมายเรื่องยึดทรัพย์เนี่ย มีความจำเป็นครับที่ต้องใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลและการสืบสวน นะครับดังนั้น ผมต้องเรียนตรงๆว่า ตอนนี้เนี่ยใน การตัดวงจรโครงสร้างของกลุ่มผู้ค้ารายย่อย ที่มีอยู่ในชุมชนต่างๆเนี่ยเราก็จะดำเนินการในเชิงรุกด้วย เพราะเราจะต้องเอา ผู้เสพ กลับมาบำบัดแล้วก็คืนคนดีให้สังคมนะครับซึ่งเป็นนโยบายหลักที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ไว้ด้วยนะครับเรามีการประสานงานกันโดยตลอดอยู่แล้วครับก็อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วครับว่า ทั้งหน่วยงานภายในของเราเองนะครับ ผู้ ไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจแล้วก็ปปส.เนี่ย ต่างฝ่ายต่างมีข้อมูลอยู่แล้วเรามีการแลกเปลี่ยน แล้วก็ทำงานร่วมกัน ดังนั้นข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยตอนนี้เราต้องบอกตรงๆว่าเรายังไม่สามารถเปิดเผยได้ แต่อยู่ระหว่างที่เราจะต้องสืบสวนและก็ขยายผลต่อไปครับ
จุดหมายปลายทางอันนี้คือเขาจะไปที่ไหนอะคะยาบ้าล็อตนี้ค่ะ
ก็มาที่พื้นที่ตอนกลางแล้วก็ไปทางใต้ นะครับจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับมาจากแนวชายแดนแล้วก็มาลำเลียงผ่านมาทางเหนือแล้วก็ลงมาทางปริมณฑลกับตอนกลางแล้วก็ไปทางใต้ครับครับ ก็ เอาได้แค่นี้ก่อนเราไม่อยากลงรายละเอียดมากเพราะมันเป็นเรื่องของ การสืบสวนที่เราจำเป็นที่จะ บอกอะไรมากเดี๋ยวจะไปกระทบต่อข้อมูลที่หน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขามีอยู่ แล้วจะทำให้การสืบสวนที่เรา จะนำไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้าเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบด้วย แต่ยังไงก็ตามครับ สำนักงานชาติโดยกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดแล้วก็ หน่วยงานในพื้นที่นะครับทุกสถานีตำรวจทุกกองบังคับการภูธรจังหวัดและกองบัญชาการกรมน.และปปส.เนี่ย เราทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดครับอย่างใกล้ชิดแล้วก็ เราจำเป็นที่จะต้องขจัดเรื่องเหล่านี้เนี่ยให้สิ้นซากแล้วก็ทำให้ สังคมเราดีขึ้น เพราะยาเสพติดทุกคนก็รู้ว่ามันเป็นปัญหาที่ทำลายครอบครัว ทำลายบุคคลนะครับเราคงไม่ ปล่อยเฉยอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ